กดขวาค้างครับ เป็นหน้านี้ เลื่อนลงมาหนึ่งที ขวาหนึ่งที หนึ่ง กดลง หนึ่ง สอง สาม กดขวาหนึ่งทีครับ อันนี้คือหน้าแรก Trip A อันที่สองคือโวลต์ อันที่สาม water temp อันที่สี่เวลา อันนี้คือช่องแรก โอเคครับ แต่เวลาจะออกก็กดซ้ายค้างครับ ปึ๊บ ค้างอีกทีครับ นี่ครับ เราก็จะเป็นเนี่ย Trip A โวลต์ temp เวลา กดขวาค้างอีกทีครับ นี่ก็จะเปลี่ยนหน้าจอแล้ว นี้เป็น Riding Mode ก็คือ ปรับ ปรับเอง แล้วก็มี Shift Point ตั้งเตือนรอบเกิน แล้วก็มี Eco Mode Eco Mode ก็ต้องปรับเป็น On ไว้ เวลาแบบเราขี่ประหยัดมันก็จะขึ้นสัญลักษณ์สีเขียวตรงวัดรอบครับ ไม่มีอะไรแล้ว นี่ก็ปรับ อันนี้คือ background แบบกลางวันกลางคืนอะไรเงี้ย จอสี อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร Display ก็คือปรับเป็นอยู่แล้วนะ เปลี่ยนหน้าโลโก้ ผมมาโลโก้นี้ กดซ้ายออกได้เลยครับ ซ้ายค้าง